มาพี่น้อง ต้มกบป่นใส่บักแข้ง นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟแล้ว ใส่น้ำปลาแดก หัวหอมกระเทียมใส่ไปพร้อม ตำใส่กันครับ กบ ใส่กบลงนี่พี่น้อง นี่ บักแข้งตำลงไป บักแข้งตำไป แล้วก็จั่งตำครับ แกะบักแข้งดิ สวัสดีครับ เอา มาพ้อกันทางช่องสาธิตเวียพี่น้อง มื้อแลงครับ ค่ำ มืดตึ๊บเลย ค่ำอีหลี มืดคักมื้อนี้ เอา เมนู ซุปบักแข้งพี่น้อง ใส่กบน้อย <coughs> วิธีการทำก็อยู่ต้นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนิดนึง บ่ยากครับ ของง่ายๆ เมนูบ้านๆ เฮา ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาท มา มา ข้าวแลงของแท้ครับ เดี๋ยวผักกระโดน นี่ ตัวมันเข้ากันกับผักหนอก เอาแบบแข็งๆ เลย นี่ หนอก ผักหนอกนาพี่น้อง หนอกของแท้ มันสิหอม แต่ว่ามันสิเหนียวแหน่หน่อย ผักหนอกหน่อย แจ่วบอง แจ่วบองเจ้าประจำ สุดยอดพี่น้อง ป่นกบน้อยใส่ ฝนตกเลยมืดเร็วครับ หอม ผักหนอกน้อย หอม แจ่วกับผักกระโดนนะ สุดยอดครับ คำใหญ่ๆ เลย เหนียวผิดกันบ่ล่ะ พ้อกันผิดกันอ่ะ เป็นมาแล้ว ครับผม
ไหนอ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ข้าเฮ็ดการบ้าน
นะ กินข้าวอยู่
กุ้มเข้มเด้อ อยากการบ้าน
เห็นแล้ว
นั่งกินปวดหลังเลยบ่ โอ้ย ครับ
มา ฮะ วัวลูกเล็กยังไม่เอากลับเลยใช่ไหมเฟื่อ ลุงเล็กไปไหนนานจัง วัวเรียกตั้งนานนะเฟื่อ
ดูละ
สุนัขข้ามเกลือ
เขาให้แล้วเลย
ไม่ได้ทำอะไรอีก ไม่แล้วไม่ทำอะไรอีก
เออพาน้องไปนอนไปค่ะเขาออก ขาออกขาไปอยู่
ป่นกบน้อยแซ่บพี่น้อง คือของทาง ใส่กับผักหนอกหน้า เขา กบน้อยสองตัว เออเจ้าสุดยอดพี่น้อง ซุปบักแข่งใส่กับ ป่นกบน้อย <coughs> กบน้อยสองตัวโอ้ คัก เขาท่าไปเลือกคือเก่านะฝากพี่ต่อน้องไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา <coughs> ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบเนาะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่าทั้งสองสาทิตขอบคุณครับ